Can't find a reason why couldn't get any closer.
สวัสดีครับ วันนี้เล้งเล้งแคคตัสนะครับ ก็ มาสอนวิธีการชำหน่อนะครับ มาแบ่งปันเกี่ยวกับการชำหน่อของทางสวนนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านที่เห็นตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับการขายไม้กราฟนะครับ แล้วผมก็ไปให้ดูเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ เกี่ยวกับ ชำหน่อตรงนี้นะครับ ต้นไม้ที่ชำหน่อเนี่ยครับ ที่เขาเห็นแล้ว เขาก็เลยสอบถามกันเข้ามาว่าอยากให้สอนวิธีการชำหน่อหน่อย ผมก็เลยโอเค เดี๋ยวลองมาดูกันว่าครับว่าที่เล้งเล้งทำยังไงครับ เปอร์เซ็นต์ตอนแรกนะครับ ที่เล้งทำก็คือตอนแรกมันก็เปอร์เซ็นต์ในการรอดต่ำมาก ปรับเปลี่ยนหลายอย่างจนโอเคลงตัวแล้ว มันรอดมันอยู่รอด เปอร์เซ็นต์การรอดมันเยอะ เล้งก็เลยโอเค อ่ะมาบอกกันเพราะว่าเห็นถามกันเข้ามา ของที่จะใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ1 B1 ดินนะครับ แล้วก็ ฟอร์เซป หินภูเขาไฟ ทราย สตาเกิลจี ออสโมโคส แล้วก็น้ำนะครับ จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งคือตัว กันยาฆ่าเชื้อรานะครับ เป็นแคปเทน แต่วันนี้เล้งไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าที่มือมีบาดแผลอะไรไม่อยากจะยุ่งกับเคมีสักเท่าไหร่ วันนี้ก็มาสอนครับ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรมากเลย ผมใช้ดินนะครับ1ถุงเทลงไปในกระบะเลยทันที โดยที่ไม่ได้ผสมอะไรเลย1ถุงจะพอดีกับ1ตะกร้านะครับ ที่เล้งทำ1ถุงจะพอดีกับ1ตะกร้า ถ้าพิถีพิถันหน่อยก็ให้ล่อนนะครับ แต่เล้ง ไม่ครับ เพราะว่าทำในปริมาณที่เยอะ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรขนาดนั้น ก็จะประมาณนี้นะครับ1ถุงจะได้พอดีกับ1ตะกร้า แล้วก็ อย่ากดนะครับ เอาให้มันเป็นเสมอเสมอกันครับ วางหน่อมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เล้งทำมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็นก้อนใหญ่จริงๆก็เอาออกบ้างนะครับ เอาออกบ้าง พยายามทำให้มัน สม่ำเสมอกันนะครับ มันจะได้ดูสวยงามเรียบร้อยหน่อย แค่นี้เองครับ แล้วก็โรยด้วย สตาร์เกิลจี กับ ออสโมโคสนะครับ สตาร์เกิลจีนะครับ โรยบางๆครับ ไม่ได้เยอะ ตัวนี้นะครับเล้งจะทำชำหน่อไว้เพื่อให้มันเกิดรากนะครับไม่ได้เลี้ยงมันอยู่ในนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าทำให้มันเกิดรากเปอร์เซ็นต์ของการเกิดรากแล้วค่อยไปแยกอีกทีหนึ่ง สตาร์เกิลจีนะครับ สตาร์เกิลจี ตามด้วย หินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟนี้เล้งจะโรยไว้แค่บางๆเพื่อไม่ให้ ตัวหน่อมันสัมผัสกับดิน เพราะว่ามันจะได้มีช่องของการลากของการเดินลงนะครับ รากมันจะได้เดินลงไปนะครับ โป่งๆหน่อยไม่ใช่ว่า ติดกับดินเลยหนึ่งอย่างที่เล้งว่ามันน่าจะดีคือมันไม่สัมผัสกับหน้าดิน มันก็ น่าจะลด เปอร์เซ็นต์ของการเน่าลงได้เยอะนะครับ สำหรับหน่อนะครับถ้าเด็ดมาแล้วก็ สามารถชำได้เลยนะครับอย่างเล้งก็ชำได้เลยชำเลย ไม่ได้ต้องพักอะไรแต่ว่า หนามนะครับที่ก้นของต้นแคคตัสนะครับควรเอาออก แต่วันนี้เล้งก็ไม่ได้ดูนะครับชำไป อัตราการตายมันก็มีบ้างนะครับแต่ว่าทำยังไงให้มันมีเปอร์เซ็นต์สูงในการอยู่รอดนะครับ เอาแค่บางๆนะครับไม่หนาไม่หนา ไม่หนา เอาแค่ไม่ให้เห็นดิน อ่ะ แค่นี้เองนะครับในการทำแล้วก็ เอาหน่อตัวพวกนี้นะครับเข้ามาเรียง ตัวนี้นะครับเป็น ลาวาชีสงับที ตัวนี้เป็นทีเล็ก ตัวนี้ไม่มีชื่อนะครับก็จิ เอ้ยไม่ใช่ก็จิอันนี้เป็นออรินจิ ตัวนี้ไม่มีชื่อตัวนี้เป็นเพร์ลอันดามัน ก็จินะครับแล้วก็ฟักทองนะครับแล้วก็ T3115 แล้วก็พิงค์ไดมอนด์แล้วก็ พีทนะครับ ก็ทั้งหมด เตรียมให้มันพอดีแล้วก็จับเรียงกันเข้ามา ก็ลองดูกันนะ เล้งไม่อะไรมากนะครับก็ จริงๆ ใส่ถุงมือทำงานไม่ค่อยถนัดนะ จริงๆเล้งเป็นแผลเนาะก็เลย ใส่ถุงมือปกติไม่ได้ใส่ ถ้าใครลองทำแล้วได้ผลยังไงช่วย พิมพ์กลับมาด้วยนะครับว่า ดีไหมไม่ดี ประสบความสำเร็จดีหรือยังไงขอเสียงตอบรับกลับมาหน่อยนะครับถ้ามีมันเป็นประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเล้งก็จะทำคลิป ออกมาเรื่อยๆให้ได้นะแต่ เราก็เพิ่งไม่ถือว่าเป็นมือเก่าหรอกมันก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะได้เล่นได้แค่ ประมาณปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆจะให้ดูในลักษณะตูดนะครับถ้ามันมีอย่างเงี้ยมัน มีหนามอยู่นะให้เอาออกนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะตอนนี้เล้งก็เรียงเสร็จแล้วนะครับเรียงเฉยๆไม่ต้องกดมันนะครับก็เรียงเข้าไป ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ทรายเลยครับใส่ทรายลงไปเพื่อประคอง ให้มันอยู่แล้วก็ให้รักษาความชื้น จริงๆแล้วถ้า จากการที่จากที่เล้งสังเกตนะ มันอยู่รอดเพราะว่าความชื้นคงที่ ไม่ใช่ว่าอยู่ในถ้วยเล็กๆแล้วมันก็แห้งไว แห้งไวรากขาดเดี๋ยวก็ไม่ดีจะทดลองนะครับมันอยู่ ในภาชนะใหญ่ๆมันโอกาสที่มันจะแห้ง น้อยเช่น ลองนึกดูนะครับว่า น้ำหนึ่งถ้วยแต่มาแบ่งเป็นถ้วยเล็กๆ10ถ้วยกับน้ำหนึ่งถ้วย วางไว้ น้ำ10ถ้วย ระเหยออกหมดก่อนนี่คือหลักของมันคือสำหรับผมคิดว่าเป็นแนวนี้นะครับ ว่ามันความชื้นคงที่อยู่ตลอด มันก็เลยปรับตัวได้ง่ายอ่ะโอเคเล้งจะใส่ทรายนะครับใส่ทรายลงไปไม่ได้สนใจนะครับใส่ไปเลยครับ โรยไปเลยครับ โรยแบบไม่ต้อง อะไรกับมันมากนะครับก็โรยไปเลย ทำไปเลยไม่ต้องพิถีพิถันอะไรกับมันมากเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาน้ำลดนะครับมันก็จะ ลงไปเอง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับน้ำอาจจะไม่พอเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือนี่เลยครับบีบลงไป แป๊บนึงให้ลมเข้า ตรงไหนทรายเยอะก็เดี๋ยวก็เขี่ยๆมันหน่อย เอาน้ำฉีดไล่ๆมันไป ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ตกแต่ง ให้ สวยงาม ประมาณนี้เลยครับ ก็อย่างที่ทำแล้วเราก็มาปรับแต่งหน่อยก็ได้ ขูดจากตรงที่มันนูนๆมาใส่ตรงที่มันเตี้ยลงไป ก็วิธีการชำหน่อก็มีเท่านี้ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าต้นไม้ของเรามี รากแล้วหนึ่งอย่างคือ ให้ดูนะครับว่ายอดมันจะมียอดเหมือนถ้าเหมือนกับพวกกราฟนะครับ ถ้าหนามมันเดิมเป็นเดินออกมาจากตรงกลางนะครับ เป็นแบบหนามใหม่ หนึ่งอย่างคาดเดาเลยคือมันรอดแล้วครับ มันจะ แสดงว่ามัน รากมาแล้ว เพราะว่าไม่งั้นมันคงไม่มีผลิตหนามใหม่ออกมา หาอาหารไม่ได้อะไรอย่างนี้ ก็อีกหนึ่งอย่าง เรื่องปัจจัยของการที่ว่ามันจะอัตราการรอดนะครับ มันมีอยู่หนึ่งอย่างหลายอย่าง เช่นหนึ่งคือสายพันธุ์ สายพันธุ์มันน่ะอย่างน้อยต้องเป็นสายพันธุ์ที่รากมาง่าย ไม่ใช่ว่าชำยังไงก็ไม่มาไม่มา อัตราการมามีมากมีน้อยแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน แต่ จากที่เล้งทดลองแล้วก็มานะ มันก็มา ไม่รู้อะไรที่ยังไม่เคยมา มันก็ ไม่รู้สิ แต่พวกเนี้ยที่เคยชำมาทุกอย่างแล้ว มาหนึ่งคือสายพันธุ์สองคืออุณหภูมิ อย่างเล้งนี่จะพยายามอยู่ในโรงเรือนที่อบร้อนนะครับ รากมันก็จะมาง่าย มันจะ ไม่เหมือนกับ ชำเปิดมั้งครับ บางคนเขาก็ชำปิดนะครับ ก็คือใส่ถุงอบให้มันเพื่อ อบให้มันล่อรากออกมา1สายพันธุ์2อุณหภูมิ3แล้วก็วัสดุครับ วัสดุเกี่ยวกับ การล่อราก แล้วก็ หลักๆมีอยู่แค่นี้ครับ มันก็ไม่มีอะไรมาก วิธีการชำหน่อของเล้งมีแค่นี้เองครับ ทุกถาดนะครับ เล้งให้ดู อย่างถาดเนี้ย วาดเดี๋ยวเล้ง ให้ดูอย่างนี้ก็ได้แกะให้ดู แกะหน่อที่อย่างนี้ละกัน เนี่ยครับรากก็มาแล้ว รากก็มาแล้วขาวๆ ให้ดูที่ดินนะครับก็เหมือนกันเลยเล้งทำลักษณะเดียวกันคือ เนี่ยครับดินเปล่าๆหินภูเขาไฟแล้วก็ทรายมีแค่นี้เองจริงๆครับ ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ มันมาแล้วมันเป็นยังไงนะให้ลองสังเกตดูตามถาดนี้นะ เห็นไหมครับว่า มันจะมีหนามใหม่ออกมาโผล่ออกมาเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะพวกเนี้ยคือ ก็เนี่ยหมดเนี่ยนะครับมาหมดแล้ว ดอกอะไรก็มาดูตัวเหมือนแบบเหมือนจะเอาตัวเองไม่รอดนะแต่ก็ดอกก็มาอย่างเงี้ยก็มาหลุดไปแล้ว ก็เนี่ยครับเล้งจะให้ดูนี่ก็เป็น ส่วนที่ เล้งจะเอามาชำจริงๆมีเยอะกว่านี้ครับว่าบางอย่างมันก็ขายไปแล้วแล้วก็ ช่วงนี้ ตอไม่ค่อยมีก็เลยมาชำให้ดู ก็วันนี้ เรื่องของ อัตราการผสมนะครับ B1 นะครับเล้งใช้1ฝาของอันนี้ต่อน้ำ1ขวดแล้วก็ยากันลาด้วยยากัน ลานะให้ดูตามฉลากเลยครับเล้งกะมั่วครับแต่ทางที่ดีคือ ให้ดูฉลากเป็นหลักและอีกอย่างหนึ่งนะครับเล้งอย่าเชื่ออะไรทั้งหมด อาจจะเป็นวิธีที่ เอา ตัวรอดได้แต่ดีหรือเปล่าเล้งอยากให้ทุกคนช่วยกันทดลองไม่ใช่ว่า เห็นเล้งทำตาม พี่อาจจะทำได้ดีกว่าเล้งนะครับเพราะว่า สภาพ แวดล้อมก็ไม่เหมือนกันการดูแลเอาใจใส่ก็ไม่เหมือนกันบางคนชอบรดน้ำบ่อยบางคนชอบ ยังไงมัน ทุกอย่างมันอยู่กับปัจจัยของการที่เราเลี้ยงนะครับก็อยากให้สนุกกับการเลี้ยงไม้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าไปซีเรียสกับเรื่องของไม้ตายนะครับถ้าสมมติว่าต้นไม้เราชำเท่าไหร่ก็รอดเท่านั้นเล้งว่ามันไม่น่าสนุกแต่ชำมั่งตายบ้าง เล้งว่าโอเคครับเล้งว่ามัน ไม่งั้นมันไม่มีความน่าสนุกมันไม่มีอะไรน่าค้นหาก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปถัดๆไปนะครับอยากให้ทำอะไรลองบอกมาได้นะเล้งจะเอาสอนในสไตล์ของสวนที่เล้งเคยทำมานะครับจะไม่ได้ ไปลบล้างอะไรกับใครยังไงนะครับแต่คือ เนี่ยมันเป็นทำออกมาแล้วเราได้ผลเราก็แบ่งปันต่อ ครับวันนี้ก็ ถ้าอยากมีคำถามอะไรนะครับถามเข้ามาในใต้คอมเมนต์ใน YouTube หรือYouTube และทางเพจแล้วกันนะครับเล้งจะฝากลิงก์ไว้ตรงนั้นแต่ถ้ามีอะไรส่วนใหญ่เล้งจะลงใน LINE ที่เล้งสร้างขึ้นมานะไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ เฟซเล้งนะครับเล้งเล้งแคคตัสกด3จุดที่แล้วก็กดคำว่าติดตามเห็นก่อนนะครับแล้วก็จะไม่พลาดนะครับถ้าเล้งไลฟ์แล้วก็ลงคลิปวิดีโออะไรพวกนี้ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ